ครับ วันนี้ ผมจะมาทดลอง การทำความสะอาด แบงค์เก่าๆนะครับ โดยใช้ครีมอาบน้ำ ในการทำความสะอาด ผมได้นำแบงค์เก่า แช่ไว้ ในครีมอาบน้ำนะครับ ที่ผสมน้ำสะอาดไว้แล้ว แช่ไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง เรามาดูกันครับว่า ครีมอาบน้ำ จะสามารถทำความสะอาด แบงค์ที่เก่า ให้กลับมาใหม่ได้ไหม แบงค์นี้เป็นแบงค์ที่เก่ามากเลยนะครับ ตรงนี้มันขาดอยู่แล้วนะครับ พยายาม ล้างรูปเบาๆนะครับ อย่าใช้ความแรงในการล้าง ดูจากสีน้ำครับ จากน้ำที่สะอาดนะครับ ที่เอามาผสมกับครีมอาบน้ำแล้วแช่ทิ้งไว้นะครับ สีน้ำเปลี่ยนเป็นสีขุ่นนะครับ โอเคครับ นี่คือน้ำ ที่ล้างแบงค์ออกมานะครับ จะเป็นขุ่นๆนะครับ แล้วเรามา ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกทีหนึ่ง ดูใหม่ขึ้นมาทันทีเลยครับ จากของเดิมนี้เก่าดำมากๆ แล้วเราจะเอามาซับ กับทิชชู่นะครับ โอเคครับ ถือว่าใช้ได้ครับ พอซับให้พอมันหมาดแล้วนะครับ เราก็เอาไปเป่ากับพัดลมให้แห้ง แล้วก็ใช้หนังสือหรือสมุดที่หนักๆนะครับ ทับไว้อีกทีหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวโอกาสหน้า ครั้งหน้า จะมาทดลอง วิธีอื่นดูนะครับ ว่าจะได้ผลยังไงบ้าง ยังไงช่วยฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ